อิงแลนด์มุดเข้าไป
แล้วลงสไลเดอร์นะ โอเคไหม
ไปเอาลิงขึ้นไปถึงข้างบนอ่ะ <laughs> รอน้องด้วยนะ ไป เออ ขึ้นไปเลย คนที่จะไม่ได้คืออิงแลนด์ <laughs> อิงแลนด์พยายามเข้านะลูกนะ อิงแลนด์เก่ง <laughs> อิงแลนด์เก่ง เออ ไปเลย เดี๋ยวพี่ออจะตามไป เดี๋ยวอิงแลนด์ก็จะตามไปแล้ว อิงแลนด์รูไหนก็ได้ลูก อิงแลนด์รูไหนก็ได้ ขึ้นได้ไหม เอาเท้าเกี่ยวขึ้นไปดิ เออ เอาเท้ายกขึ้นมาเกี่ยว เอาเท้ายกขึ้นไปเกี่ยว เออ ใช่แล้ว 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 อย่างนั้นแหละ เอาเท้าเกี่ยวแล้วมือช่วย โอเค เก่งมากอิงแลนด์ไปไป ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะลูกนะ โอเคค่ะ สไลเดอร์ สไลเดอร์ลงมาเลย พี่ออรออิงแลนด์ด้วยนะ เออ อิงแลนด์เก่งแล้ว ไปเรื่อยๆเลยลูก ไปเรื่อยๆเลย เอาเท้าเกี่ยวขึ้นไป เอาเท้าเกี่ยวขึ้นไป อลินรอน้องก่อน บอกน้องได้เกี่ยวยังไงนะเลนอย่าเพิ่ง รอน้องด้วยลูก อีกแล้วเอาหัวขึ้นไป เอาขาขึ้นไป เออ เอาแขนขึ้น เอาขาขึ้นเลย โอเค ยกขาขึ้น ยกขาขึ้น โอเค ไปเลยครับ
พ่อลองล่างนะ แต่พ่อลองเอ๋ตรงนี้ โอเคไหม
ไป ยกตัวขึ้นมา รอน้องด้วย ไป ต่อตัวขึ้นไปเลยลูก เฮ้ย พี่ออช่วยน้องใหญ่เลยค่ะ เอามือมาล้างน้องใหญ่เลย <laughs> พี่ออเก่งมาก อีกแล้วใช้เท้าขึ้นไปดิครับ เอาเท้าขึ้นไป เอ้ย กว่าจะได้บางครั้งเหี่ยว อันนี้มันสูงนิดนึง เก่งแล้ว เก่งแล้ว เอาเท้าขึ้นไป นลิน เชียร์น้องหน่อย ได้แล้ว
น้องไทยระวังลูก